สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่หน้างาน built-in ของ BT26 นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยไป นี่อันนี้เราก็อยู่กันที่หน้าบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นประตูกระจกเลื่อนซ้ายขวานะ เราก็เข้ามาปุ๊บนี่ ตรงนี้งาน built-in เราก็ไปหน่อยหนึ่งแล้ว ก็จะเป็นสไตล์ไม้ๆ มีลิ้นชกลิ้นชักพร้อมนี่ตอบโค้ด ปุ๊บ นี่เห็นไหม เดี๋ยวมีทีวี ใส่ทีวีตรงนี้ ข้างนี้ก็จะเป็นชั้นวางของออกแบบไว้5ชั้น ใส่ของกำลังพอดี ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป ได้หลายชั้นด้วย แต่ว่าไม่มีไฟนะ ไม่มีไฟในนั้น อยากได้แบบว่าให้มันไม่สว่างเกินไป แต่ข้างบนเราจะมีเป็นฝ้าหลุม แล้วก็ซ่อนไฟ มีไฟไว้อยู่ เดี๋ยวเราให้ดูจากภาพ 3D ตัวอย่างของเรา ดู เป็นไง สวยไหม แล้วก็พอทางนี้ ก็จะเป็นโต๊ะ ทำงาน มีโซนทำงานตรงนี้ 2 โซน แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นพวกที่วางของอะไรพวกนี้ ตรงนี้จะเป็นโซฟาไว้นั่งดูทีวี แล้วก็รับแขกได้ในตัว ส่วนข้างในนี่เดินเข้ามาปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็น เคาน์เตอร์บาร์ไว้นั่งกินกาแฟ แล้วก็นั่งมองวิวข้างนอก ก็จะเป็นต้นไม้ อันนี้ก็ เป็นสไตล์แบบคาเฟ่ มี นั่งตรงนี้ พาดอย่างนี้ก็ได้ นี่กำลังมาแรง สไตล์แบบ เป็นไม้ซี่ๆอย่างนี้นะ